ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต นาสัมเสกตะปาปัมหิ นาสังเสกตะ ปาปัมหิ นาสัมเสกตะ ปาปัมหิ ไม่ควรไว้ใจคนที่ทำบาป ไม่ควรไว้ใจ คนที่ทำบาป ไม่ควรไว้ใจ คนที่ทำบาป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้ จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจาก ศูนย์อุตุนิยมวิทยา โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ ข้อมูลในการวิเคราะห์โมเดลฝน windy.com ตลอดทั้งข้อมูลรายงานสภาพ PM 2.5 ประจำวัน 24 ชั่วโมง ก็ได้จากเว็บไซต์ air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับลักษณะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทย ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพที่อากาศเปลี่ยนแปลง และ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ได้อ่อนกำลังลงนะครับผม ซึ่งจะส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงนะครับผม สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ชาวเรือในบริเวณ อยู่ในบริเวณ ฝนฟ้าคะนอง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน สำหรับประเทศไทยเหล่านั้นบริเวณภาคเหนือตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ส่วนภาค เหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์ดีเนื่องจากมีการระบายอากาศได้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคนะครับผม ภาคเหนือ คาดกันว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-39 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคอีสานวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วนโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-37 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 25-38 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35-37 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเคลื่อน ข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง ตั้งแต่ 1-2 เมตรนะครับผม และก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเคลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 36-38 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครล่วงหน้ากันครับพ่อแม่พี่น้องวันพรุ่งนี้คือวันที่ 11 มีนาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ มีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันพุธที่ 12 และวันพฤหัสที่ 13 มีนาคมนั้นกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 30 ของพื้นที่ และก็มีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 37 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสส่วนวัน ศุกร์ที่ 14 มีนาคมและเสาร์ที่ 15 มีนาคมนั้น คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 38 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับลักษณะ ของ โมเดลฝนวันนี้โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่า ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสปป.ลาวส่วนใหญ่อยู่ใน ลักษณะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมจะมีเมฆกระจายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเมฆชั้นสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องเกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับผม รวมไปจนถึงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ยังไม่มีนะครับผม สำหรับประเทศไทยทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสปป.ลาวและภาคกลาง รวมมาถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับภาพรวมของสภาพฝนฟ้าอากาศของทางประเทศไทยเราโดยประเทศไทยเราในช่วงที่มีกลุ่มเมฆฝนนั้นอยู่แถวทางภาคใต้นะครับวันนี้ โดยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 8 โมงเช้าแล้ว อยู่ทางฝั่งอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามแนวชายฝั่ง เริ่มตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วงดังกล่าวคือตั้งแต่ตอนเช้ามาจนถึงประมาณ 10 โมงเช้าก็ยังอยู่ในลักษณะค่อนข้างเบาบางนะครับผมแต่ก็มีลมพัดเข้ามา รวมทั้งเอานำความชื้นหรือฝนอาจจะตกบ้างกระจายไปนะครับในบ่ายโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ฝนก็ยังอยู่ในลักษณะค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยเรา นั้น ทางภาคใต้จะเริ่มมีหนาแน่นมากขึ้นนะครับผมในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกาและอาจจะเลยไปจนถึง 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถวทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เลื่อยลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน ก็ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาครับผม แล้วก็ทางบริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็มี กลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับผมกลุ่มเมฆลักษณะคล้ายๆกับว่า เป็นเมฆชั้นสูงนะครับผมแต่ทางภาคเหนือตอนบนหรือตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมา คาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมวันนี้ ส่วนทางสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาก็มีกลุ่มเมฆฝนหรือกลุ่มเมฆเล็กๆน้อยๆนะครับกระจายตัวอยู่โดยส่วนใหญ่อยู่ทางภาค ตั้งแต่ แขวงบริคำไซจนขึ้นไปจนถึงลาวตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็จะ ลักษณะค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางพลสวรรค์นะครับผม ส่วนทางใต้นั้นก็มีลักษณะเล็กๆน้อยๆนะครับกลุ่มเมฆในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ของภาคตะวันออกของประเทศไทยวันนี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นบางช่วงนะครับสำหรับทางภาคตะวันออกแต่ก็ไม่มีฝนนะครับผมตามโมเดลฝนของ windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ค่อนข้างที่จะมีเมฆเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยเราวันนี้ก็เน้นหนักอยู่แถวทางภาคใต้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ตลอดทั้งวันและก็ช่วงตั้งแต่ 22 นาฬิกาของวันที่ เรื่อยมาจนถึงประมาณตี 3นะครับพ่อแม่พี่น้องก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยนะครับ โดยจะพัดเข้าหาฝั่งแถวบริเวณ ที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวบริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับในเวลาดังกล่าวส่วนที่อื่นนั้นก็ค่อนข้างเบาบางครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 11 จนถึงประมาณ 7 โมงเช้าของวันที่ 11 นะครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเมฆฝน ของประเทศไทยก็ยังอยู่แถวทางภาคใต้นะครับ ก็อยู่ในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมในช่วงนี้เนื่องจากว่าอ่าวไทย มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่พอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเริ่มมาตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนหรือฝนอาจจะตกตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปเรื่อยไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ที่ค่อนข้างที่จะเป็น จุดค่อนข้างหนาแน่นนั้นอยู่แถวสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชนะครับผม ในช่วงเวลาดังกล่าวคือตั้งแต่ตี 5จนถึงประมาณ 7 โมงเช้า ส่วนที่อื่นๆภาคอื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมถ้าจะมีก็มีในลักษณะเล็กน้อยและเบาบางคล้ายกับว่าอยู่ในลักษณะกลุ่มเมฆที่ค่อนข้างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในตอนเช้านะครับผมส่วนสปป.ลาวก็มีเล็กๆน้อยๆอยู่แถวทางแขวงคำม่วนกับแขวงสะหวันนะเขตนะครับผม และก็กลุ่มเมฆฝนก็เริ่มหนาแน่นมากขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยทางภาคใต้นะครับผมโดยในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 11 10 โมงเช้าของวันที่ 11 ก็พบว่าตรวจพบว่ามีกลุ่มเมฆฝน อยู่ในบริเวณทะเลแถวทางจังหวัดตากนะครับ ตามแนวชายแดนตามแนวชายฝั่งของจังหวัดตากและจังหวัด จันทบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคใต้นั้นก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมแต่ก็ค่อนข้างเบาบางลงนะครับสำหรับ ในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับค่อนข้างเบาบางแต่ที่จะ หนาแน่นขึ้นนั้นก็อยู่แถวจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงเรื่อยลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมเนื่องจากว่าในบริเวณอ่าวไทย ในช่วงเวลาดังกล่าวจะเป็นค่อนข้างหนาแน่นนะครับเป็นสีเหลืองเป็นหย่อมๆอยู่นะครับผมแต่ซึ่งทิศทางลมก็จะพัดเข้าหาฝั่งอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้นก็พอสรุปได้ว่าประเทศไทยเรา นั้นส่วนใหญ่จะมีฝนอยู่แถวทางภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็นปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งจะหนาแน่นหรือค่อนข้างที่จะตกกระจายไปตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับในวันที่ 10นะครับผมส่วนวันที่ 11 นั้นช่วงเช้าก็ยังกระจายอยู่ในบริเวณนี้นะครับผม แต่พอมาช่วงบ่ายๆของวันที่ 11 นั้นกลุ่มเมฆฝนในบริเวณอ่าวไทยค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอเตือนไว้ด้วยนะครับผม โดยคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาประมาณ 13 ถึง 16 นาฬิกากลุ่มเมฆฝน สำหรับประเทศไทยในวันที่ 11 จะเริ่มขึ้นในบริเวณของภาคตะวันออกนะครับกระจายตัวไปทั่วทั้งภาคนะครับผมกรุงเทพมหานครและก็แถวราชบุรีเพชรบุรีเรื่อยลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมทางภาคใต้ ทุกจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องในวันที่ 11 ในช่วงเวลา10เริ่มหนาแน่นมากขึ้นในช่วงเวลา 13 14 15 นาฬิกาอาจจะถึง 17 นาฬิกาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่า ตามโมเดลฝนจะโชว์ว่าวันที่ 11 และก็วันที่ 12 13 นี้ที่จะมาถึงนี้ ประเทศไทยและสปป.ลาวค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางประเทศไทยทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม แต่ทางภาคใต้ก็มีอยู่ในลักษณะเป็นช่วงๆนะครับสำหรับ กลุ่มเมฆฝนซึ่ง รายละเอียดขอให้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศในวันที่ 11 ถึง 15 กันนะครับผมซึ่งจะออกคลิปในช่วงบ่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับโมเดลฝนก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้เรามาติดตามอุณหภูมิกันครับผมวันนี้ประเทศไทยเราค่อนข้างร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยครับผมโดยพบว่าในช่วงเที่ยงวันของวันที่ 10 ประเทศไทยเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงสีส้มจัดไปเลยนะครับผมโดยพบว่าท่าขี้เหล็กอยู่ที่ 29 เชียงราย 30 ปัวอยู่ที่ 32 งาวอยู่ 34 เชียงใหม่ 31 ขุนยวม 31 อากาศค่อนข้างร้อนครับผม อุตรดิตถ์ 35 นะครับพ่อแม่พี่น้อง อมก๋อย 28 พิษณุโลก 34 หล่มสัก 33 วิเชียรบุรี 35 นครสวรรค์ 35 อุ้มผาง 32 แม่สอด 35 นี่คืออุณหภูมิในช่วง 12 นาฬิกาของวันที่ 10 นะครับผม ก็ทองผาภูมิ 34 สวนผึ้ง 32 นครพระนครศรีอยุธยา 34 กรุงเทพมหานครวันนี้ค่อนข้างร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง 35 นะครับ ในช่วงเที่ยงวันสระแก้ว 34 ระยอง 34 จันทบุรี 33 นะครับผมวันนี้ช่วง 12 นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น จังหวัดเลยอยู่ที่ 30 อุดรธานี 30 บ้านธาตุ 30 นครพนมคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ 31 นะครับผม มุกดาหาร 32 โพชัย 32 ขอนแก่น 30 ทางอีสานใต้ก็ค่อนข้างร้อนครับ อุบลราชธานี 34 สุรินทร์ 33 นครราชสีมา 32 เราข้ามฝั่งมาทางสปป.ลาววันนี้ในเวลา 12 นาฬิกาก็พบว่าเมืองไซ อยู่ที่ 28 โปอยู่ที่ 24 หลวงพระบาง 30 ชัยบุรี 31 โพนสวรรค์ 27 ทองมีชัย ชัยบุรีอยู่ที่ 29 เวียงจันทร์ 30 นะครับผม ปากซัน 31 ท่าแขก 32 เซโปน 31 ปากเซ 33 อัตตปือ 33 สปป.ลาววันนี้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาก็ค่อนข้างร้อนครับผม แต่ว่าทางสปป.ลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมในช่วงวันนี้จะมีลมพัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คงจะผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอุณหภูมิในช่วง 12 นาฬิกาของทางภาคใต้กันครับผม หัวหินพบว่าอยู่ที่ 31 ประจวบคีรีขันธ์คาดการณ์ว่าที่ 31 บางสะพานน้อยอยู่ที่ 30 เกาะ 2 อยู่ที่ 31 สุราษฎร์ธานี 31 ตะกั่วป่า 34 ภูเก็ต 32 นครศรีธรรมราช 30 ตรัง 32 หาดใหญ่ 32 ยะลา 30 ยะลา 29 นะครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ก็ค่อนข้างร้อนครับผมวันนี้แต่ก็จะมีฝนเข้ามาช่วยนะครับผม สำหรับทางภาคใต้ ในช่วงเวลา 13 เป็นต้นไปครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนเข้ามาในลักษณะค่อนข้างชุกเหมือนกันนะครับผมกระจายไปทั่ว เกือบจะทั่ว ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิกันในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 11 ครับผมก็พบว่าท่าขี้เหล็กอยู่ที่ประมาณ 19 นะครับพ่อแม่พี่น้องเชียงราย 20 ปัว 21 งาว 23 เชียงใหม่ 22 ขุนยวม 21 อมก๋อยประมาณ 19 อุตรดิตถ์อยู่ที่ 24 หล่มสักเพชรบูรณ์อยู่ที่ประมาณ 23 พิษณุโลก 24 แม่สอด 23 อุ้มผาง 20 นครสวรรค์ 25 วิเชียรบุรี 24 ทองผาภูมิ 23 พระนครศรีอยุธยา 26 กรุงเทพมหานคร 28 สวนผึ้ง 25 สระแก้ว 26 ระยอง 26 จันทบุรี 24 อุณหภูมิค่อนข้างสูงเหมือนกันครับผม ในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 11 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางภาคอีสานนั้นพบว่าเมืองเลยอยู่ที่ประมาณ 21 อุดรก็ 21 บ้านธาตุ 21 นครพนม 21 มุกดาหาร 22 โพชัย 22 ขอนแก่น 22 เลื่อนลงมาทางอีสานใต้ นครราชสีมา 23 สุรินทร์ 24 อุบลราชธานี 24 นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง 6 โมงเช้านะครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วง 6 โมงเช้าลาวตอนเหนือเมืองไซอยู่ที่ประมาณ 17 โพอยู่ที่ 15 หลวงพระบาง 20 โพนสวรรค์ 16 ชัยบุรี 20 ทองมีชัย 20 เวียงจันทร์ 21 เอาปากซัน 20 ครับพ่อแม่พี่น้อง ท่าแขกอยู่ที่ 21 เซโปน 23 ปากเซ 25 อัตตปือก็ 25 นะครับผม เราเลื่อนลงมาต่ำลงมาทางภาคใต้ในช่วง 6 โมงเช้าก็พบว่าหัวหินอยู่ที่ 26 ประจวบคีรีขันธ์ 26 บางสะพานน้อย 25 เกาะ 2 26 สุราษฎร์ธานี 25 ตะกั่วป่า 25 ภูเก็ต 26 นครศรีธรรมราช 24 จังหวัดตรัง 26 หาดใหญ่ 25 ยะลา 24 ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะครับผม ส่วนอุณหภูมิในช่วงเช้าทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อย่าลืมว่า อุณหภูมินั้นอาจจะลดลงนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่ามีลมพัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมกระแสลมได้เปลี่ยนทิศทางนะครับดูลักษณะของทิศทางลมแล้ววันที่ 11 จะเป็นลมใต้พัดเข้าสู่ประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องได้นำความชื้นเข้ามาซึ่งจะทำให้เกิดฝนฟ้าโดยเฉพาะทางภาคใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงวันที่ 11 น่าจะอยู่ในช่วง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็สปป.ลาวตอนล่างครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารนะครับผมเนื่องจากว่าวันที่ 11 จนถึงประมาณวันที่ 15 นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าดูตามโมเดลฝนแล้ววันที่ 12 13 14 จะมีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างตกหนักมากนะครับผมแต่ก็เป็นจุดนะครับบางจุดนี่อยู่ตกนานไปจนถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับสำหรับฝนที่จะมาในวัน 2 วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าทิศทางลม ได้เปลี่ยนนะครับผมความเย็น ได้เคลื่อนขึ้นสู่ตัวสูงขึ้น ซึ่งจะดันความ อากาศและลมใต้พัดขึ้นมานะครับพ่อแม่พี่น้องนำความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยทะเลจีนใต้เข้ามาหาประเทศเวียดนามกัมพูชาประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการสรุป สภาวะรายงานสภาวะสถานการณ์ PM 2.5 ค่าเฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยอาศัยข้อมูลจาก air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับที่ประกาศไว้ก็พบว่าจังหวัดที่มีค่าเกินมาตรฐาน แต่ก็เป็นแค่บางพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่โดยภาพรวมก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรปราการ แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงใหม่ ราชบุรี ปราจีนบุรีนะครับผม โดยพบว่าภาคเหนืออยู่ค่า PM 2.5 อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 3 พื้นที่นะครับผม ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.0 ถึง 42.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากคือ 5.6 ถึง 27.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและภาคตะวันตก อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 1 พื้นที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 11.7 ถึง 40.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกค่า PM 2.5 โดยเฉลี่ยอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 1 พื้นที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15.6 ถึง 40.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่าเฉลี่ย PM 2.5 อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 3 พื้นที่ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22.8 ถึง 43.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคใต้นั้นโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.8 ถึง 15.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยค่าเฉลี่ยมาตรฐานของ PM 2.5 ในช่วง 24 ชั่วโมงไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยวันนี้ก็มีบ้างเป็นบางพื้นที่นะครับผม แต่ที่ดีก็มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะค่อนข้างดีมากมาตลอดนะครับผมสำหรับค่า PM 2.5 ส่วนสถานการณ์ PM 2.5 ของกรุงเทพมหานครในเฉลี่ย กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเฉลี่ยใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็พบว่ามีค่า PM 2.5 เกินมาตรฐานตรวจวัดได้อยู่ระหว่าง 22.8 ถึง 43.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่โดยภาพรวมพบว่าฝุ่นละอองจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครวันนี้ โดยเพราะว่าในช่วงเช้า ส่วนใหญ่เริ่มอยู่ในสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คืออากาศค่อนข้างปานกลางนะครับคุณภาพค่อนข้างปานกลาง ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องและคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับสำหรับ PM 2.5 ในเวลาต่อมานะครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอกล่าวถึงค่า UV หรือแสงอุลตราไวโอเลตนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผม เนื่องจากว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วง โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงวันจนถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานั้นอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมซึ่ง ในบางพื้นที่จะมีลักษณะค่อนข้างอบอ้าวด้วยนะเพราะว่ากระแสลมได้อ่อนตัวลงแต่ในบางพื้นที่ก็จะมีลมพัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคอีสานและก็สปป.ลาวแล้วก็ทางภาคใต้ รวมทั้งภาคตะวันออกแต่ที่คาดการณ์ว่าจะร้อนก็ไม่มีค่อยมีลมก็อยู่แถวทางภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับเพราะว่าเป็นแนวต้านลมอยู่นะครับช่วงนี้แต่สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะมีลมทะลุทะลวงไปทั่วทั้งประเทศไทยเลยโดยเฉพาะในช่วงเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับผมโดยภาพรวมของสภาพอากาศวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าจะร้อนนะครับผมร้อนในตอนกลางวัน และก็ขอเตือนว่าค่าเฉลี่ยของ UV หรือแสงอุลตราไวโอเลตรังสีนี้ก็ค่อนข้างแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่ามีอากาศร้อน โดยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ประมาณ คาดการณ์ว่าอยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับสำหรับวันนี้ของค่า รังสีอุลตราไวโอเลตจะอยู่ไปจนถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งเตรียมตัวหรือเตรียมตัวการป้องกันระมัดระวังนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมทั้งเตรียมน้ำดื่มไว้ให้มากๆด้วยสำหรับวันนี้แต่บางพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและสปป.ลาวจะมีลมพัดเย็นๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สำหรับ การพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอแจ้งเตือนว่าวัน ที่ 11 จนถึงวันที่ประมาณวันที่ 14 นะครับพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยเราและสปป.ลาว ค่อนข้างที่จะมีฝนตกหนักนะครับผมเกือบจะกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นค่อนข้างกระจายไปทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมมาถึงภาคตะวันออก และก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะกระจายเป็นหย่อมๆรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับเป็นหย่อมๆเราจะมาติดตามการเกิดฝนฟ้าคะนองหรือฝน โดยอาศัยโมเดลฝนจาก windy.com กันอีกทีหนึ่งมีการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามในการคาดการณ์สภาพอากาศของลุงหนวดโดยใช้ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลจากทาง windy.com ในช่วงวันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับผมซึ่งจะออกมาในอาจจะอยู่ในออกมาในช่วงตอนบ่ายๆหรือช่วงเย็นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงาน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม